หลายคนชอบปั่นผักและผลไม้รวมกัน แต่ก็แอบสงสัยว่า แบบนี้ยังได้ประโยชน์อยู่จริงๆ หรือว่าสารอาหารหายหมดแล้ว ความจริงคือ การปั่นไม่ได้ทำให้สารอาหารหายไปหมดนะคะ วิตามิน แร่ธาตุ และไฟเบอร์ส่วนใหญ่ยังคงอยู่ครบ ต่างจากการคั้นน้ำผลไม้ที่แยกกากออกจนไฟเบอร์หายไป ข้อดีของการปั่นรวมก็คือ เราได้วิตามินหลากหลาย ได้ไฟเบอร์ที่ช่วยระบบขับถ่าย และยังทำให้คนที่ไม่ชอบกินผักสามารถดื่มได้ง่ายขึ้น แต่ก็มีข้อควรระวังอยู่บ้างค่ะ ถ้าปั่นนานเกินไป วิตามินซีบางส่วนอาจสลายเร็วขึ้น หรือถ้าเราใส่ผลไม้หวานมากเกินไป น้ำตาลก็จะสูงเกินจำเป็น ทำให้อ้วนได้ง่าย โดยเฉพาะในผู้ที่เป็นเบาหวาน เคล็ดลับคือ ใช้ผักมากกว่าผลไม้ในอัตราส่วนประมาณ 7 ต่อ 3 ไม่เติมน้ำตาลหรือไซรัปเพิ่ม และควรดื่มทันทีหลังปั่น เพื่อให้ได้วิตามินเต็มแก้ว ดังนั้นคำตอบก็คือ น้ำผักผลไม้ปั่นรวมยังได้ประโยชน์อยู่แน่นอนค่ะ แค่เลือกส่วนผสมที่เหมาะสม และดื่มให้ถูกวิธี ก็ทั้งอร่อย ทั้งสุขภาพดี